ได้เป็นคนเพตั้งแต่บ่ทันบ่เขา ได้เป็นคนฮักเป็นได้ละแค่ได้ฝัน จบแล้วอวสาน ย้อนหัวใจแหลกลาย ปิดตำนานหา
เขา
ข้างเดียว
อยู่ซื่อๆ กันนะ
คือ
เอาใจมัน
เจ็บเพียงแค่ปลายเล็บ เขายังบ่แล้วบ่เลี้ยว บ่ต้องโพสให้ ใจมันบ่เฟี้ยว ทำจะขอคำเดียว บ่จื่อบ่ บ่จื่อบ่ บ่จื่อบ่หัวใจ บ่จื่อบ่ ทำจะขอคำเดียว บ่จื่อบ่ บ๊ายบาย ทุกคนใช้คลิปเสียงมาได้